น้องพราว ลูกสาวโค้ชซิโก้ พักผ่อนริมทะเล อวดเซ็กซี่เบาๆ ในชุดว่ายน้ำออร่าจับ เป็นอีกหนึ่งสาวลุคสดใสในแวดวงกีฬาสำหรับน้องพราว อธิชาเสนาเมือง ลูกสาวของโค้ชซิโก้ เกียรติศักดิ์เสนาเมือง อดีตกุนซือทีมชาติไทยที่นับวันยิ่งน่ารักออร่าจับ และมักจะโพสต์ภาพน่ารักน่ารักผ่านอินสตาแกรมอยู่เสมอ ไม่นานมานี้ 10 กรกฎาคม 2566 น้องพราวลงภาพหลังกลับจากอังกฤษมาที่เมืองไทย รอบนี้แวะไปพักผ่อนริมทะเล และมาด้วยชุดว่ายน้ำสีขาวโชว์ความสดใสเต็มๆ และเป็นอีกมุมที่อาจไม่เห็นได้กันบ่อยๆในโลกโซเชียลของเธอ งานนี้แม่เปิ้ล อภัสราภาเสนาเมือง อดไม่ได้ที่จะแวะมาแซวลูกสาวด้วยการคอมเมนต์ สวยได้แม่ก่อนมีกวิน ธรรมสัจจอานันท์ อดีตผู้รักษาประตูทีมชาติไทยเข้ามาตอบว่า ชอบเม้นต์นี้ครับ นอกจากนี้ล่าสุด 23 กรกฎาคม น้องพราวยังเป็นอีกคนที่มีโอกาสได้สัมผัสบรรยากาศฟุตบอลเกมใหญ่ ระหว่างเลสเตอร์กับสเปอร์ ซึ่งมาแข่งกันที่ประเทศไทยพร้อมกับบรรยากาศมาฝากผ่านทาง YouTube Zico Channel โดยหนึ่งได้ร่วมเฟรมกับเจมี่ วาร์ดี้กองหน้าชื่อดังจากทีมเลสเตอร์ และผู้เล่นคนอื่นๆอีกเพียบ ส่วนโค้ชซิโก้ อดีตผู้จัดการทีมชาติไทย ปัจจุบันทำหน้าที่คุมทีมฮองอันยาลายสโมสรในลีกเวียดนาม อดีตต้นสังกัดที่เคยค้าแข้งสมัยยังเป็นผู้เล่นจนสร้างชื่อเสียงได้อย่างมากมาย